ศูนย์ สี่ เอช ครับผม ที่เราเก็บไว้ แล้วก็ออกมาอยู่ในหลักพัน แค่นี้ครับผม จากนั้นก็เมื่ออ่านเปิดเปิดเครื่องเข้ามา ก็จะทำการอ่าน memory หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันเข้ามา จากนั้นก็เข้ามาแสดงผลเขียนออกพอร์ต จากนั้นก็จะมารอกดสวิตช์ครับผม อันนี้เป็นจะใส่โปรแกรม ดี สิบ แซด นะครับผม ผมก็จะวางครับ เราต้อง add ใส่เข้าไปใหม่ครับผม ใส่ไปในโปรแกรม นี่ครับผม ดี สิบ แซด แล้วก็ copy มาเลยเอามาวาง จากนั้นเราก็แก้ที่ อาร์ สอง เป็น ยี่สิบ ครับผม อาร์ สาม เท่ากับ ยี่สิบ เหมือนกันครับ อาร์ สี่ เท่ากับหนึ่งนะครับ ค่าเวลาจะน้อยกว่า ดี สี่สิบ แซด ครับผม ดี สี่สิบ แซด นี่คือ หนึ่ง เจ็ดสิบ สี่สิบ ตามนี้ครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปในโปรแกรม เดี๋ยวไปทดสอบโปรแกรมกันครับ เดี๋ยวจะทำการปรับเลขนะครับ อ่า ตอนนี้เป็น เก้าหกสามสอง ครับผม ผมก็จะ